หลบสปอยวันนี้นะครับกับ Wicked ในฐานะผู้ชายคนหนึ่งไม่คิดว่าจะชอบเรื่องนี้ขนาดนี้นะครับ
Take it easy, baby. Your head and lay that thing on me. I better Come on, come on, come on, come on.
ช่วงหลังผมดองหนังไว้นานนิดหนึ่งนะครับ พอดีสิ้นปีที่ผ่านมาเนี่ยงานยุ่งเหลือเกิน กำกับโดย Jon M. Chu นะครับ เจ้าของผลงานดังอย่าง Crazy Rich Asians แล้วก็ Step Up ภาค สอง กับ สาม Wicked ก็เป็นเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างเอลฟาบาหญิงสาวที่มักจะถูกเข้าใจผิดเพราะว่ามีผิวสีเขียว กับกลินดาสาวสุดป๊อปของมหาลัย ที่ทั้งคู่ได้กลายมาเป็นเพื่อนกันในจักรวาลของพ่อมดออส เรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากละครบรอดเวย์นะครับที่เล่าเรื่องราวก่อนหน้าที่ทั้งคู่จะกลายมาเป็นกลินดา The Good กับ The Wicked Witch of the West Wicked นี่อาจจะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมชอบที่สุดของปีนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ใครจะไปคิดว่าผู้ชายอย่างผมจะชอบหนังแฟนตาซี musical ที่มีตัวละครนำเป็นผู้หญิงทั้งสองคน ด้วยความยาวก็ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะ แถมยังเป็น musical อีกเนี่ย ผมมองว่าไม่น่าเบื่อเลย นานๆทีจะเห็นหนังที่สร้างโลกได้อลังการ แล้วเราเหมือนหลุดเข้าไปในนั้นได้จริง ๆ ที่ต้องชมคงเป็นเรื่องของ production ที่ผมมองว่าทำได้ดีมากๆ ซึ่งถ้าได้ไปดูเบื้องหลังเนี่ยหลาย ๆ อย่างถูกสร้างขึ้นเป็นฉากจริง ๆ นะครับ บินจริง ๆ โหนสลิงซะด้วยนะ คือไม่ได้ใช้ ซี จี ไอ อย่างเดียว ซึ่งเอาจริงในฐานะคนดูเนี่ยมันแอบสำคัญนะครับ เพราะว่าในยุคหลัง ๆ เนี่ยหลาย ๆ เรื่องที่เน้น ซี จี ไอ เยอะ ๆ เนี่ยบางทีมันก็ดูออกแล้วมันก็ลดความสมจริงไป ส่วน part ของ musical เนี่ยผมชอบนะ ยิ่งเรื่องนี้ production ตัวหนังมันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ แถมพวกฉากร้องเพลง choreography เนี่ยผมว่าดีมาก คือส่วนตัวบางทีเวลาดูหนังประเภทเนี้ยผมก็แอบแบบชอบจับผิดอะว่าแบบเฮ้ยมีใครเต้นคร่อมจังหวะหรือเปล่า แต่อันนี้คือเนียนกริบแล้วมันก็มีความอลังการอยู่พอสมควรนะครับในหลาย ๆ ฉากนะที่แดนเซอร์ข้างหลังเนี่ยมีเยอะมาก และสำหรับคนที่ไม่ใช่แฟนของ musical เนี่ยผมอยากให้ลองเปิดใจนะครับ คือเรื่องนี้มันไม่ได้สักแต่ว่าจะยัดร้องเพลงเข้ามานะ แต่ผมว่าแต่ละฉากแต่ละเพลงเนี่ยมันเป็นการสื่อสารอารมณ์ของตัวละคร แล้วก็เชื่อมเนื้อเรื่องไปจุดถัดไปได้ดีด้วย แล้วก็นักแสดงเนี่ยผมว่า cast ดีมาก Ariana Grande ในตอนฉากแรกๆเนี่ยผมเกือบไม่ซื้อนะครับ ด้วยวิธีการร้องแบบเสียงสูงเว่อร์ๆจนแอบน่ารำคาญนะ แต่พอดูๆไปเนี่ยเฮ้ยมันมีที่มาที่ไป character ของตัวละครเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจ แล้วที่สำคัญคือแกตลกมาก คือไม่ได้แบบห่วงสวยเลยอะแล้วก็ซินเธียอาริโวที่เล่นเป็นอัลฟาบ้านางเอกตัวเขียวของเราเนี่ย พลังเสียงคือโคตรเทพนะครับ ถ้าไปดูเบื้องหลังในเรื่องนี้คือเขาให้ร้องสดด้วยนะ ตอนที่ถ่ายทำคือไม่ได้ว่าแบบเฮ้ยอัดเสียงแยกแล้วมาทับทีหลังอย่างเดียว มันเลยดูแบบสมจริงมีพลังนะ แล้วเคมีของทั้งคู่เนี่ยพออยู่ด้วยกันแล้วมันดี แถมมีฉากที่เล่นกับอารมณ์แบบซึ้งจนเกือบน้ำตาซึมเหมือนกัน และที่สำคัญเรื่องนี้มันก็เป็นข้อพิสูจน์นะครับว่าการเอานักแสดงที่สามารถร้องเพลงได้จริง ๆ หรือมีพื้นฐานมาจากละครเวที musical เนี่ยมันสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ นะสำหรับ Wicked ผมให้ เก้า เต็ม สิบ โดยรวมนี่แทบจะไม่มีอะไรให้ติเลย แค่อาจจะต้องรอภาคถัดไปนะ เพราะว่าภาคนี้จริง ๆ มันขึ้นชื่อว่า Part หนึ่ง นะครับ แต่ก็ถือว่ามีความสมบูรณ์ในตัวของมันเอง แล้วเพื่อนๆคิดยังไงกันบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟน musical หรือเปล่านะ คิดเห็นยังไงก็แชร์กันได้นะครับ ส่วนใครชอบคลิปนี้นะฮะ เช่นเคย ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ กับหลบสปอย
Come on, sexy Mama, you're just the way I want you to be.